สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาชำกิ่งเก๋งจีน แบบปริมาณมากๆกันนะคะ กิ่งเก๋งจีนพรหมเปอร์เซียนะคะ ก็เป็นเก๋งจีนที่ค่อนข้างจะบอบบางนะคะ และที่สำคัญก็คือเรื่องการเน่าง่าย วันนี้แตงโมก็มีเคล็ดลับมาฝากนะคะ เมื่อเราตัดกิ่งเก๋งจีนนะคะ เราก็จะตัดแบบเป็นข้อๆนะคะ การตัดเป็นข้อและขนาดกิ่งที่ไม่ยาวจนเกินไปในการปักชำก็จะทำให้กิ่งของเขานะคะ ลดอัตราการเน่าและที่สำคัญก็คือจะได้ต้นใหม่ที่แข็งแรงและแตกกอเร็วนะคะ วัสดุในการปักชำในครั้งนี้ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำปูนใสนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำปูนแดงทาบริเวณที่กก เราจะแช่ไปทั้งกิ่ง เมื่อเราแช่แล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้จะอมขาวๆ เราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ แช่ไว้อัตราต่อ1กิ่งก็ประมาณ5นาที หลังจากที่เราแช่เสร็จก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอมหมอก ก็จะเป็นการเคลือบด้วยปูนใส เราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเราจะไปชำเพื่อให้ได้กิ่งใหม่ ฉะนั้นเป็นหมอกๆขาวๆ ก็จะได้กิ่งใหม่ที่สมบูรณ์และแข็งแรงค่ะ วิธีการปักชำเพื่อให้ต้นของเขาไม่เน่านะคะ ลดอัตราการเน่าเป็นอย่างดีก็คือ ใช้มะพร้าวนะคะสับละเอียดแบบนี้ หรือขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ ถ้ามีขุยมะพร้าวเราก็ใช้ขุย แต่ว่าความละเอียดก็ค่อนข้างสูง นำขุยมะพร้าวนะคะ ไปแช่น้ำไว้1คืน หลังจากนั้นเราก็จะนำมาทำนะคะ การชำด้วยขุยมะพร้าวก็จะทำให้รากเดินดี พอรากของเขาเดินดีเราก็สามารถจะนำต้นนั้นเอามาปลูกในกระถางได้ทอดต้นของเขาก็จะโตเร็วค่ะ การอนุบาลด้วยในกระมังนี่นะคะ ก็จะทำให้ได้รากที่แข็งแรงต้นที่โตไวค่ะ วิธีการชำในกระมังนะคะ เราก็วางกิ่งเป็นแนวราบนะคะ โดยที่ส่วนกกเราไม่ต้องฝังไป นี่ค่ะ วางไปเลย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ วางให้ชิดติดกันก็ได้ โดยที่บริเวณรากของเขานะคะ ไม่ต้องจุ่มไปด้านล่าง เดี๋ยวเขารากของเขาก็จะออกบริเวณท้องนี้นะคะ ก็เป็นการลดอัตราการเน่าได้เป็นอย่างดี นี่นะคะ เมื่อเราชุบน้ำปูนใสนะคะ หน้าตากิ่งของเขาจะเป็นแบบนี้ก็เป็นการเคลือบไปในตัวเลยนะคะ วางลงไปค่ะ วางให้เบียดๆหน่อยกันก็ได้นะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่ วางสลับไปมานะคะ หลังจากที่เราวางเสร็จเรียบร้อยเราก็จะรดน้ำให้ชุ่ม หลังจากรดน้ำชุ่มเสร็จแล้วเราก็วางไว้ในร่มนะคะ รอจนกว่ารากจะมา วิธีการสังเกตรากก็ง่ายมาก เมื่อรากของเขาติดกับมะพร้าวสับก็จะทำให้เราสามารถนำไปขยายในกระถางได้ต่อนะคะ ก็คือแยกไปปลูกในกระถางนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็วางไว้ในร่มนะคะ วางไว้จนกว่ารากของเขาจะออกก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์นะคะ ในการออกราก วิธีการวางเราก็ไม่ต้องคุมอะไรนะคะ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ก็จะทำให้รากของเขามาดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ